สวัสดีวัยรุ่นวันนี้นะครับ เข้ามาใหม่คัน Nouvo Elegance 135cc นะครับ ตัวนี้ปี 2009 ล้อแม็ก นะครับ ยางใหม่ ท่อผ่านะครับ แต่ไม่ได้ดังมาก รถวิ่งดีนะครับ เลขไมล์ประมาณ 58,000นะ ตัวนี้ตัวเบาะร้านหน่อยด้วยนะครับ ดูภายในภายใต้เบาะใหญ่เติมนะครับ ข้อดีของตัวนี้นะฮะก็คือเปิดเบาะตรงนี้เลยนะครับ ไม่ต้องไป ขายด้านข้างเติมน้ำมันง่าย พื้นที่ใหญ่นะครับ ล้อแม็ก โดยรวมแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันครับ รถเดินเบาได้เงียบไม่ได้ดังครับ เดี๋ยวดูระบบไฟหน้าไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวนะครับ ไฟสูงไฟต่ำติดครับหมดนะครับ เกจน้ำมันเกจกิโลเลขไมล์ขึ้นหมดครับ สนใจติดต่อโช้ค YSS ด้วยนะครับ ติดต่อได้เลย ภาษี ดูลองท่อ